คณะที่เดินทางมาชุดนี้นะครับจำนวน
คือเริ่มต้นแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะฮะก็มีคนทักมาใน Facebook ผมนะครับ มาร้องเรียนว่าตกงานมาอยู่ภูเก็ตนะครับ ตกงาน ไม่มีเงินไม่มีข้าว บางรายก็ขอข้าวสารแล้วก็ส่งไปให้นะฮะตามโครงการคนสุรินทร์ไม่ทิ้งกันเนี่ยนะฮะ แต่บางท่านบอกว่าอยากกลับบ้าน บอกเอาละถ้าลำบากนะฮะกลับมาบ้านเรานะฮะก็แต่ให้รวบรวมกันนะประสานกันนะครับผมให้สำนักงานจังหวัด สุรินทร์เนี่ยประสานกับทางจังหวัดภูเก็ตนะครับในการรวบรวมพี่น้องแล้วก็เราก็ เพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติงานก็คือเช่ารถจากภูเก็ตนั่นแหละครับจะได้ไม่ต้องมาแล้วมากักตัวนะฮะมาส่งแล้วก็เดี๋ยวให้เขากลับไปนะฮะ ก็เราจัดเจ้าที่นะฮะไปห้าคนไปติดต่อประสานงานแล้วไปรับและนำกลับมานะฮะซึ่งเจ้าที่เราทั้งห้าคนเนี่ยก็ต้องกักตัวสิบสี่วันเหมือนกันนะครับที่ที่โรงแรมล้านช้างที่นี่นะครับก็วันนี้พี่น้องก็มาทั้งหมดยี่สิบสามคนนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ที่ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้ากรณีพี่น้องปัจจุบันเนี่ยพี่น้องภูเก็ตเนี่ยที่มาอยู่ในพื้นที่เราแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าคนละนะครับ ซึ่งเราเนี่ย กรณีจังหวัดภูเก็ตเนี่ยกับ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับ ที่ยังมีพบการระบาดอยู่ประปรายอยู่ตอนนี้นะฮะ เราเราไม่อนุญาตให้กักตัวโดยใช้ home quarantine นะฮะ หรือกักตัวที่บ้าน แต่เราจะใช้ local quarantine คือที่กักตัวที่ทางราชการจัดไว้ของอำเภอของจังหวัดนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบกว่าที่มาก่อนหน้านี้ก็จะลักษณะทยอยมาฮะมาสองคนบ้างสามคนบ้างซึ่งก็ เป็น เป็นปัญหาเรื่องการบริหารจัดการพอสมควรซึ่งแต่ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับอำเภอฮะก็ เราก็ บริหารจัดการจนลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับโดยเฉพาะโรงแรมต่างๆเนี่ยอย่างเช่นเราเราไปว่ารีสอร์ทไว้แล้วเนี่ยมา วันละคนเนี่ย ได้ห้องหนึ่งห้องที่เหลือก็ไม่สามารถให้บริการ อย่างอื่นได้ตามตามปกติมันก็เกิดลักษณะความไม่คุ้มค่าแต่เราจะไปประเมินในแง่นั้นไม่ได้นะฮะเราประเมินในแง่ของความคุ้มค่าในในแง่ที่ว่าถ้าเราสามารถควบคุมไม่ให้เกิดการระบาดของโรคอันนี้ผมถือว่าคุ้มค่า สูงสุดนะฮะสูงสุดฉะนั้นแต่ประเด็นที่ที่มาเนี่ยพี่น้องที่มาวันนี้ยี่สิบสามคนรถบัสหนึ่งคันเนี่ย เราก็จัดให้กักตัวอยู่ที่โรงแรมล้านช้าง ซึ่งต้องทำความเข้าใจเมื่อกี้ผมก็ทำความเข้าใจพี่น้องไม่ได้มีความผิดนะฮะมันไม่ได้เป็นความผิดทางอาญาแต่มันเป็นเรื่องของสามัญสำนึกและจิตสำนึกในการรับผิดชอบต่อสังคม เป็นเรื่องการขอความร่วมมือให้พี่น้องอยู่ที่นี่ สิบสี่ วันนะครับแล้วก็สภาพความเป็นอยู่ก็อย่างที่ท่านเห็นฮะเป็นโรงแรมปกติก็เขาเปิดให้บริการอยู่แล้ววันนี้ทางราชภัฏโดยท่านอธิการบดีนะท่านก็กรุณานะฮะงดให้บริการรับแขกภายนอกใช้ให้ให้จังหวัดใช้เป็นที่กักตัว ซึ่งมันก็เป็นข้อดีคือเมื่อโรงแรมเนี่ยก็จะมีการแยกห้องน้ำแยกที่พักเป็นสัดเป็นส่วนห้องใครห้องท่านท่านที่เป็นสามีภรรยาก็จะได้อยู่ห้องเดียวกันนะครับ ก็ ผมคิดว่า แล้วก็อาหารการกินก็ครบนะฮะถือว่าสะดวกสบายพอสมควรและที่สำคัญ อยู่ในมือหมอตลอดเวลา หัวใจของโรค นี้คือถ้าเป็นถ้าเป็นนะฮะไม่ได้หมายว่าพี่น้องที่มาเนี่ยจะเป็น แต่ถ้าเป็นเนี่ยหัวใจคือยิ่งตรวจเร็วเนี่ยยิ่งรักษาเร็วเนี่ยยิ่งโอกาสหายเร็วโอกาสลดโอกาสที่จะไปใส่เครื่องช่วยหายใจนะฮะอันนี้เป็นข้อดีของการอยู่ในมือหมอนะครับดีกว่าที่จะไปปล่อยให้ไปอยู่บ้านแล้วไปติดในหมู่บ้านชุมชนถ้ามีนะฮะอันนั้นจะยุ่งเพราะมันต้องปิดหมู่บ้านต้องปิดตำบลกันอย่างที่เราเคยทำมาที่อำเภอปราสาทนะฮะเราไม่อยากเห็นอย่างนั้นนะครับ แน่นอนนะฮะเจ้าที่เราก็ก็ต้องต้องทุ่มเทระดมสรรพกำลังมาทั้งที่กักตัวของอำเภอของจังหวัดเนี่ย ไม่น้อยฮะรวมกันเราใช้เจ้าที่ไม่น้อยนะฮะแต่ก็เพื่อ เพื่อทำให้สุรินทร์ของเรา วันนี้เป็นวันที่น่าจะสี่สิบเอ็ดแล้วนะฮะที่สุรินทร์เราไม่พบผู้ติดเชื้อนะฮะก็ วันนี้ก็เป็นเป็นอีกหนทางหนึ่งในการบริหารจัดการเพื่อให้การควบคุมโรคเนี่ยเป็นไปตามหลักวิชาการควบคุมการระบาดของโรคแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยทำให้สุรินทร์เราปลอดเชื้อนะฮะแล้วก็มีความปลอดภัยแล้วก็พร้อมที่จะกลับมาใช้ชีวิต เปิดดำเนินกิจกรรมต่างๆได้ตามปกติอีกครั้งหนึ่งในโอกาสใกล้ๆนี้ครับ